I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หมดยุคปีศาจแดงแมนยูตกบัลลังก์อีกลิเวอร์พูลขึ้นเบอร์หนึ่งทีมโปรดแฟนบอลมะกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกูไม่กลับแล้วนะครับล่าสุดเสียตำแหน่งทีมยอดนิยมจากพรีเมียร์ลีกในหมู่แฟนบอลอเมริกันให้กับลิเวอร์พูลคู่ปรับตัวฉกาจที่กระโดดขึ้นมาเป็นเป้าหมายเลขหนึ่งแทนที่เรียบร้อยแล้วจากผลสำรวจล่าสุดในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมดังจากอังกฤษครองตำแหน่งสโมสรยอดนิยมทั้งในอังกฤษและอเมริกามานานหลายปีและรวมถึงทั่วโลกอีกด้วยโดยผลสำรวจเมื่อปี สองพันสิบเก้า ปีแสดงมีสถานะเป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกหมายเลขหนึ่งที่คอบอลชาวเมืองลุงแซมให้ความนิยมชมชอบมากที่สุด กระนั้นก็ดีนะครับจากผลสำรวจในช่วงต้นเดือนล่าสุดในเดือนสิงหาคม Morning Cruiser Seven City ได้เปิดเผยว่าสโมสรจากเมืองแมนเชสเตอร์เสียตำแหน่งดังกล่าวให้กับลิเวอร์พูลอริเบอร์หนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะซีซั่นที่ผ่านมาทีมของเจอร์เก้นคล็อปสร้างผลงานที่น่าตื่นตาตื่นใจลุ้นคว้าแชมป์ถึงสี่รายการก่อนได้แชมป์คาราบาวคัพและเอฟเอคัพมาครอบครองแถมเป็นรองแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยต่อกรณีดังกล่าวนะครับถึงคาดการณ์กันว่าส่งผลให้แฟนบอลรุ่นหนุ่มสาวชาวอเมริกันหันมาให้ความสนใจลิเวอร์พูลมากขึ้นอันรวมมาถึงคอบอลหน้าใหม่อีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับแมนเชสเตอร์ยังพออุ่นใจได้เนื่องจากพวกเขาจะถูกลิเวอร์พูลเฉือนขึ้นแท่นไปเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นจากสัดส่วน หกสิบเอ็ด ต่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสำหรับอีกทีมที่ขึ้นทำเนียบบิ๊กซิกที่ครองใจสาวกลูกหนังชาวอเมริกันประกอบไปด้วยแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เชลซี ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อาร์เซนอล ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และนิวคาสเซิล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สเปอร์รั้งอันดับที่เจ็ด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ วูล์ฟแฮมป์ตันขึ้นเต็งจ๋าหลังลิเวอร์พูลถอนสมอดิลมิดฟิลด์สปอร์ติ้งลิสบอน สโมสรลิเวอร์พูลกับแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์อังกฤษตกเป็นข่าวพิจารณาถอยทัพในการคว้าตัวมาติอุส นูเนสมิดฟิลด์จากสปอร์ติ้งลิสบอนในตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์นี้ส่งผลให้วูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ขึ้นแท่นกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวกองกลางดาวดังไปครอบครอง ห้องเครื่องในวัย ยี่สิบสาม ปีตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหงแดงหนาหูตลอดช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากพวกเขา มีติอาโก อาคันตาล่าที่ได้รับบาดเจ็บเดี้ยงจากเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับทำให้เจอร์เก้นคล็อปมีกองกลางภายในทีมเดี้ยงหลายรายรวมแล้วมีเคอร์ติสโจนอเล็กออกเล็กชมเลนและขณะที่นาบีกาตาก็เพิ่งหายจากการบาดเจ็บกลับมาร่วมซ้อมกับทีมได้ในสัปดาห์นี้และก็ไม่รู้ว่าจะมีการบาดเจ็บเพิ่มเติมอีกตรงไหนเพราะเนื่องจากมีประวัติการบาดเจ็บบ่อยครั้ง มาทูส นูเนสนะครับย้ายมาจากเอสโตริสในลีกรองของโปรตุเกสมาร่วมทัพสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า ภายใต้มูลค่าค่าตัว ห้าแสน ยูโร ก่อนที่เขาจะกลายเป็นกองกำลังสำคัญให้กับทีมในฤดูกาลถัดมา โดยทำสถิติลงเล่นกับสปอร์ติ้งลิสบอน ห้าสิบ นัดเมื่อรวมทุกรายการเมื่อซีซั่นก่อนทำสี่ประตูกับห้าแอสซิสต์จนกลายเป็นมิดฟิลด์เนื้อหอมในช่วงซัมเมอร์นี้ รายงานล่าสุดจากเดลิเมลชี้ว่าทัพเรดเมชินตัดสินใจไม่ลุยต่อในการคว้าตัวมาเตอุส นูเนสแม้ว่าเจ้าตัวจะมีค่าฉีกสัญญามูลค่าราว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ส่งผลให้วูล์ฟแฮมป์ตันกลายเป็นทีมเต็งถัดมาที่จะจับตาสถานการณ์ของห้องเครื่องรายนี้อย่างใกล้ชิดทว่ารายงานก่อนหน้านี้ระบุว่ามิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสรายนี้แสดงท่าทีต้องการวาดลวดลายกับบิ๊กทีมที่มีชื่อชั้นมากกว่าทัพหมาป่า ซึ่งสื่อดังกล่าวระบุด้วยนะครับว่ามาเตอุส นูเนสมีเอเย่นที่ดูแลผลประโยชน์เรื่องนี้นั่นก็คือไมเคิลเมนเดสซูเปอร์เอเย่นรายเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดที่เคยตกเป็นข่าวเข้ามาหารือกับทอสโบลี่เจ้าของสโมสรสิงห์บลูทำให้มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่เจ้าตัวจะตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของสิงโตเงินครามเชลซีเช่นเดียวกัน จากเจอราร์ดถึงเทรนต์สิบยอดนักเตะผลผลิตอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูล หนึ่ง สตีเวน เจอราร์ดไม่มีนักเตะคนไหนที่มีอิทธิพลกับลิเวอร์พูลในช่วงทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ได้เทียบเท่ากับเจอราร์ดอีกแล้ว สตีวีเจเข้าสู่อะคาเดมี่ของหงส์แดงตั้งแต่อายุเพียงแค่ แปด ขวบ ก่อนที่จะได้ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และได้รับใช้สโมสรลิเวอร์พูลอย่างยาวนานจนถึงปี สองพันสิบห้า ฝากสถิติการลงเล่นถึง เจ็ดร้อยสิบ เกม มากที่สุดอันดับที่ สาม ตลอดกาลของสโมสร และยิงไป หนึ่งร้อยแปดสิบหก ประตู มากที่สุดอันดับที่ ห้า ตลอดกาลของสโมสร พร้อมคว้าแชมป์ทั้งหมด เก้า รายการ หลังจากแขวนสตั๊ดไปแล้ว เจอราร์ดก็เลือกกลับมาทำงานให้กับทีมชุด ยู สิบแปด ปีของสโมสร กระทั่งได้ออกไปรับงานใหญ่เต็มตัวกับทั้งเรนเจอร์ และปัจจุบันกับแอสตันวิลล่าเพื่อสั่งสมประสบการณ์ เพราะเขาถูกคาดหมายกันว่าจะได้เข้ามาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งต่อจากเจอร์เก้นคล็อปในอนาคต สอง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์นี่คือนักเตะที่เป็นความภาคภูมิใจของอะคาเดมี่ลิเวอร์พูล ที่ก้าวไปยืนหยัดในทีมชุดใหญ่ในปัจจุบันได้อย่างมั่นคง เดิมทีนั้นอเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์เล่นเป็นกองกลางให้กับทีมชุดเยาวชน แต่ถูกเจอร์เก้นคล็อปผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในฐานะแบ็คขวา ก่อนที่จะกลายมาเป็นหนึ่งฟูลแบ็กต้นแบบของโลกลูกหนังยุคใหม่ ที่มีดีในการเติมเกมบุกรวมถึงการจ่ายบอลที่แม่นยำ และน่าทึ่งก็คือเขาคว้าแชมป์ทุกรายการกับลิเวอร์พูลได้ครบทุกถ้วยหมดแล้ว ในเพียงแค่วัย ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเอง สาม ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ The God ผู้เป็นขวัญใจแฟนบอลหงแดงทั่วโลกในยุค เก้าสิบ ฟาวเลอร์ประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม และสามารถยิงประตูได้ในทันทีในเกมลีกคัพเลกแรกที่ชนะฟูลแลม สามหนึ่ง และสุดยอดกว่านั้นก็คือการเหมายิงคนเดียว ห้า ประตู พาทีมถล่มแบบขาดลอยในเลกที่ สองถึง ห้าศูนย์ เขาอยู่กับทีมจนถึงปี สองพันหนึ่ง ซึ่งในฤดูกาลสุดท้ายในปี สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง ก็ส่งท้ายได้อย่างสวยงามด้วยการพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลถ้วย สาม รายการอย่างยิ่งใหญ่ อย่างลีกคัพ เอฟ เอ คัพ รวมถึงยูฟ่าคัพอีกด้วย จากนั้นเขาก็โยกย้ายไปเล่นกับลีดยูไนเต็ดรวมไปถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้กระทั่งในปี สองพันหก ก็ตัดสินใจย้ายกลับมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์อีกครั้งจนถึงปี สองพันเจ็ด พร้อมฝากสถิติการยิงประตูรวมกันทั้งสองรอบอยู่กับทีมลิเวอร์พูลไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประตู ซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับที่ หก ตลอดกาลของสโมสร จากการลงเล่น สามร้อยหกสิบเก้า เกม สี่ เอียน คาราแกน นี่คือเจ้าของสถิติลงเล่นกับลิเวอร์พูลมากที่สุดตลอดกาล คาราแกนนะครับลงสนามให้กับหงแดงไปถึง แปดร้อยห้าสิบเจ็ด เกม ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด และถือเป็นขุนพลเอกคนสำคัญช่วงก่อร่างสร้างทีมในยุคของบิลแชงรีซึ่งเป็นรากฐานก่อนที่ทีมจะก้าวเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ในเวลาต่อมา สุดท้ายเขาก็คว้าแชมป์กับลิเวอร์พูลได้ถึง สิบเก้า รายการ รวมไปถึงยังได้เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมชาติอังกฤษชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก อีกด้วยนะครับ คนที่ห้า ฟิล ทอมสัน นี่คือผู้มีส่วนร่วมกับความสำเร็จของสโมสรทั้งในฐานะนักเตะและการเป็นทีมงานสตาฟโค้ช ทอมสันถูกบรมกุนซืออย่างบิลแชงลีดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก่อนที่จะได้ลงเล่นไปทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกม พร้อมกับคว้าแชมป์ได้ถึง ยี่สิบสอง รายการ กระทั่งตัดสินใจอำลาทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เขาถูกแต่งตั้งให้มารับตำแหน่งผู้ช่วยกุนซืออย่างเชอราร์ด อูริเย่ก่อนจะมีส่วนร่วมพาทีมประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในฤดูกาล สองพัน ถึง สองพันหนึ่ง จากการคว้าสามแชมป์ในศึกฟุตบอลถ้วยได้แก่ลีกคัพ เอฟเอคัพ และยูฟ่าคัพ หก ไมเคิล โอเว่น แม้ปัจจุบันจะไม่เป็นที่รักของเหล่าสาวก The Kop แต่ก็ต้องยอมรับว่าไมเคิล โอเว่นคืออดีตขวัญใจแฟนบอลลิเวอร์พูลในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ต่อต้นยุค สองพัน อย่างแท้จริง เจ้าของฉายาเบบี้โกทะลุขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ในวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีเท่านั้น โดยแม้จะถือเป็นกองหน้าร่างเล็ก แต่ก็มีจุดเด่นเรื่องความเร็วและการจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม แต่ว่าการตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดในปี สองพันสี่ สร้างความผิดหวังให้แก่แฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูลไม่น้อย กระทั่งสายสัมพันธ์มาขาดสะบั้นในปี สองพันเก้า เพราะเขาตัดสินใจไปเซ็นสัญญากับคู่ปรับตลอดกาลอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การเลือกไปอยู่กับปีศาจแดงส่งผลให้ไมเคิล โอเว่นไม่มีวันได้รับความรักในแบบเดียวกับนักเตะผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆของทีมหงแดงอีกต่อไป เจ็ด จิมมี่ กาลเกอร์ One Club Man ของลิเวอร์พูลผู้ครองสถิติลงสนามมากที่สุดตลอดกาลในอันดับที่สองเป็นรองเพียงแค่เอียนกาลแกนเพียงคนเดียวเท่านั้นจิมมี่ คาร์ราเกอร์ลงเล่นกับลิเวอร์พูลไปทั้งหมดเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดเกม พร้อมคว้าแชมป์ได้ถึงสิบเอ็ดรายการและที่สำคัญเขารับใช้สโมสรหงส์แดงลิเวอร์พูลเพียงแค่สโมสรเดียวตลอดชีวิตการค้าแข่งปัจจุบันเรายังสามารถติดตามเจมี่ คาร์ราเกอร์กันได้เป็นประจำในฐานะ commentator ตัวท็อปแห่ง Sky Sport แปด ทอมมี่ สมิธ กองหลังคนสำคัญผู้พาทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลยิ่งใหญ่ในช่วงยุค หกสิบ จนถึงช่วงยุค เจ็ดสิบ ทอมมี่ สมิธลงสนามให้กับหงส์แดงในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด โดยลงเล่นไปทั้งหมด หกร้อยสามสิบแปด เกมซึ่งมากที่สุดเป็นอันดับที่แปดตลอดกาลของสโมสรลิเวอร์พูลพร้อมคว้าแชมป์ได้ถึง สิบสี่ รายการช็อตที่น่าจดจำที่สุดของเขาก็คือการเป็นหนึ่งในผู้ยิงประตูในนัดชิงชนะเลิศยูโรเปียนคัพเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ช่วยพาทีมเอาชนะโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคไป สาม ประตูต่อหนึ่ง แปด สตีฟ แม็กมานามานอีกหนึ่งนักเตะขวัญใจ The Kop ช่วงยุค เก้าสิบ และเป็นหนึ่งในกลุ่มนักเตะสไปบอยในตำนานแม็กมานามานนะครับประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก่อนจะพัฒนาขึ้นมาเป็นปีกระดับท็อปของอังกฤษโดยเขามีความสำเร็จสูงสุดด้วยการคว้าแชมป์เอฟเอคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ร่วมกับลีกคัพในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ดังนั้นการตัดสินใจไม่ต่อสัญญาและเลือกย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดแบบฟรีๆในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็ทำให้แฟนบอลหงส์แดงผิดหวังในการกระทำของเขาอยู่ไม่น้อยแต่ก็ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีของเขาจากการได้ไปประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ทั้งหมดถึงหกรายการโดยเฉพาะการได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงสองสมัยนะครับ คนสุดท้าย สิบ รอนนี่ มอรันนี่คือนักเตะผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นมิสเตอร์ลิเวอร์พูล มอรันถือเป็น one club man ที่ลงเล่นให้กับหงส์แดงเพียงแค่สโมสรเดียวตลอดชีวิตการค้าแข้ง นับตั้งแต่ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง จนกระทั่งตัดสินใจแขวนสตั๊ดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับการยกย่องอย่างมากในเรื่องของความทุ่มเทและจิตใจอันห้าวหาญที่พร้อมสู้เพื่อนทีมในทุกสถานการณ์ หลังจากที่แขวนสตั๊ดไปแล้วเขาก็ผันตัวเองมาทำงานสตาฟโค้ชให้กับทีมลิเวอร์พูลในทันทีและยังอยู่โยงกับบทบาทนี้มาอย่างยาวนานถึง สามสิบ ปีก่อนที่จะตัดสินใจเกษียณในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เรียกได้ว่าเขาอยู่กับสโมสรตลอดชีวิตการทำงานของเขาเลยทีเดียว นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ